55X90J จากแบรนด์ Sony นั่นเองค่ะ
เลยนะครับ
รวมถึงนี้เลยในเรื่องของนี่เลยพี่คิว XR Contrast Booster นะทั้งหมดทั้งมวลนี้เลยในคำว่า XR เพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ของเรานะคะ ยังมี XR Motion Quality ด้วย XR เนี่ยมันพิเศษจริง ๆ 37,990 บาทเท่านั้น เป็นไซส์อยู่ที่ 55 นิ้วค่ะ ตัวนี้ HX 720T ค่ะ
นี่
นะในเรื่องของภาพที่ให้ทุกท่านรับชมได้อย่างงดงามเลยทีเดียว รวมถึงมุมมองที่กว้างไม่ขึ้นนะ เมื่อกี้พี่มินมองจากข้างๆ ยังเห็นได้อย่างคมชัดจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
มาพร้อมเลยในเรื่องของ Engine 4K Color ของเขา 19,990 บาทเท่านั้น รุ่น
อ่ะฮะ
58 นิ้ว
58 นิ้ว
ใช่ JX 700T นั่นเอง
จัดไปนี่ฮะเขาก็เป็นเวอร์ชั่นGoogle TV แล้วนะฮะเชื่อมต่อในเรื่องของการใช้งานรวดเร็วทันใจสั่งการผ่านเสียงได้ด้วยผ่านรีโมทตัว
ครบ 21,990 บาทกับ 4TC50BK 1X นั่นเอง
นี่ เดี๋ยวเรามาดูมาพร้อม X4 Master Engine Pro ระดับเทพเลย คุณจะได้ภาพนะ Wide Color ต่างๆ ที่สมจริงแบบนี้ HDR นะที่ให้รันภาพได้ดีแบบนี้พร้อมจอแก้วจากชาร์ปเนี่ยนะเขาผลิตมาได้ดีแล้วก็รับประกันในเรื่องของ 7 Shield ด้วย Japan Quality โครงสร้างต่างๆจากโรงงานมาถึงคุณเลย
ใช่ค่ะ 16,590 บาท TCL นั่นเองค่ะ กับรุ่นนี้เลยค่ะ 43 นิ้ว LED 43P615 รวมถึงนะคะในเรื่องของการวิเคราะห์เนื้อหา Micro Dimming ด้วย ได้ครบเช่นเดียวกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังสามารถเพลิดเพลินกับ Dolby Audio และ Crystal Clarity ได้
อย่าง
14,490 บาทเท่านั้น กับนี่เลยค่ะ Rasnack KH13 CLT 12,500 BTU นั่นเองค่ะ ฟิลเตอร์ของเขานะคะ ตัวนี้เลยแผ่นฟิลเตอร์กรองที่เขามีมาให้ค่ะ
นี่เหรอ
มาพร้อมเลย Stainless Pre-Filter ด้านนอกนี้และ
ก็คือตัวเขียวๆนี้ใช่ไหม
ใช่ภายในของเขาจะเป็น PM 2.5 Wasabi Filter
ครับ
21,490 บาทเท่านั้น AWUK 1100 HT 10 กิโลกรัมจากแบรนด์โตชิบานั่นเองค่ะ
นี่เลยสำหรับตัวนะสำหรับโตชิบ้าแน่นอนอยู่แล้วระบบการใช้งานเจ๋งมากไม่ว่าจะเป็น Ultra Fine Bubble มีเช่นเดียวกันนะในเรื่องของการสร้างละอองของในเรื่องของอนูฟองนะครับทำให้ในเรื่องของกลิ่นต่างๆเนี่ยโอ้โหดีมากยิ่งขึ้นนะเวลาคุณซักต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ 7,990 บาทเท่านั้น
16 กิโลกรัม WA16 นะฮะเครื่องซักผ้าฝาบนแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเลยแน่นอนโอ้โหนี่โอ้โหนี่อย่างแรกเลยพี่มิน Magic ใช่ไหมในเรื่องของการเทคโนโลยี Magic Dispenser ของเรื่องการซักต่างๆนะครับตัวนี้ดีมากๆเลยนี่
12,990 บาทเท่านั้น
จัดมาขนาด 7.9 คิวนี่เดี๋ยวเรามาดูเลย
ใช่
7.9 คิว 2 ประตูแน่นอนนี่ที่ HomePro มีจำหน่ายตัวนี้จากช้าพี่บินฮะเป็นไง
เรื่องของการจุและช่องทำน้ำแข็งเขาก็กว้างขวางมาพร้อมเทคโนโลยีอย่าง Silver Nano Deodorizer ช่วยกำจัดกลิ่นและแบคทีเรียภายในตู้ได้อย่างดีเลย และยังมี Fresh Room ที่ขนาดใหญ่มาพร้อมเลยค่ะ ไฟส่องสว่างอย่าง LED เนาะช่วยถนอมสายตาได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ 7,690 บาทเท่านั้น 2 ประตูนะคะ จากแบรนด์เบโก้ขนาด 12 คิว สีเทาเข้มนั่นเอง เนื้อสัตว์ค่ะ ควบคุมอุณหภูมิพิเศษเลย ภายในของเขาจะมี Air Fresh Filter ใครที่มีปัญหานะไม่ชอบเรื่องกลิ่นปะปน
ครับ อ่าฮะ
ตัวนี้เขาแก้ปัญหาได้ดีเลยพี่คิวตอบโจทย์ที่สุดเลยทีเดียว 13,290 บาทเท่านั้น
ตัว OMA 3201 EI ราคาดีดีมาก มีอีกแน่นอนนะฮะแล้วก็อย่างที่คุณเห็นเลยมีหลากหลายรายการนะที่แฟชั่นมอลล์หรือว่าไบค์คลับสาขาอื่นทั่วประเทศเลย ราคาดีน่าใช้งานนะครับ ราคาประหยัดด้วย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยทำงานได้หมดเลยในเรื่องของการวิ่งออกกำลังกายสบายๆ ราคาพิเศษ 15,990 บาท
EM7 สีเหลืองนั่นเองค่ะ
โอ้โหตัวใหม่เลย
1ที่นั่งค่ะ ด้านในมีซ่อนอีก1และถอยตัวนี้ไปด้านหลังจะได้เป็น3ที่นั่งเลยทีเดียว และเรื่องความครบครันนะคะ ในการใช้งานเดี๋ยวขออนุญาตลองเปิด ตอนนี้เราเปิดนะคะ ระบบหน้าจอของเขาแล้ว ตัวนี้นะคะมีระบบหน้าจอชัดเจนแบบ LED แบบนี้เลยค่ะ บอกระยะนะคะ แล้วก็โหมดในการใช้งาน 27,900 บาทเท่านั้น